จะพิจารณาเรื่องนี้เลยไหมเรื่องบ่อนไก่เลยไหม
เรื่องนี้ยังไม่จบมีอีกนิดหนึ่งครับ
อ้าวอีกนิดนะเชิญ
ครับ จังหวัดเลยเป็นประธานกรรมการนะครับมีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับรองผอเลขาก็เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยที่ได้รับมอบหมายนะครับแล้วก็คณะกรรมการอำนวยการโดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยเป็น ดูแลงานด้านสาธารณสุขเป็นประธานคณะที่รับมอบหมายเป็นคณะทำงานนะครับมีครับมีส่วน
ประชุมมีมติให้ท่านนายอำเภอโดยคณะกรรมการควบคุมโรคระดับอำเภอเนี่ยจัดเวรยามไปเฝ้าบ้านที่ มีคนที่กักกัน โดยเหตุผลที่ทางที่ประชุมคิดก็คือว่า มันมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือคนข้างนอกเนี่ยจะกลายเป็นว่าไปรบกวนการกักกันเช่นสมมุติว่ามีใครไปเยี่ยมโดยที่ไม่ทราบว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไง แล้วก็อาจจะไปรบกวนเช่นมีใครไปมีมหรสพมีอะไรข้างๆเขาจะได้ไม่ไม่ได้พักผ่อนเลยเพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นที่จะต้องมีเวรยามเพื่อที่จะดูแลให้คนที่เขาถูกกักเนี่ยได้พักผ่อนได้ฟื้นตัวได้ ทำหน้าที่ของเขาในการในการที่จะ ครบสิบสี่วันก็เป็นประเด็นที่ทางท่านอำเภอจะไปกำหนดว่าใครที่จะไปเฝ้าไปดูไปแลซึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเรื่องที่จำเป็นในคณะกรรมการที่พิจารณา มติคณะกรรมการออกวันนี้แล้วก็ทางอำเภอเนี่ยก็ สามารถปฏิบัติได้เลยเพราะว่าเราถ่ายทอดสดไปทุกอำเภออยู่แล้ว ครับ
ครับเรื่องเรื่องวังสะพุงสักหน่อยครับคงขายลอตเตอรี่ครับ
ทาง สาธารณสุขอำเภอกับ นายอำเภอแล้วก็ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้ทำ ที่มีตลาดลอตเตอรี่เดือนหนึ่งมีสองครั้งเนี่ย สิ่งที่ทำตอนนี้ใส่กันเต็มที่แต่ปรากฏว่า ร้องขอเรื่องคนกับวัสดุเนื่องจากว่าคนที่มาตลาดลอตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างจะมากกำลังของเจ้าที่สาธารณสุขก็ดีโรงพยาบาลก็ดีแล้วก็งบประมาณของโรงพยาบาลสาธารณสุขก็ดีเนี่ยเราจะต้องไปช่วยเพื่อที่จะทำให้พื้นที่ทำงานได้ดียิ่งขึ้นก็เป็นเรื่องที่ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขแล้วก็ทางจังหวัดได้เรียนให้ทางอำเภอทราบแล้วว่าเราจะต้องเข้าไปสนับสนุนอย่างเต็มที่